ตราประทับอันนี้หมายถึงตราอะไรคะ มาดามได้รับคำถามนี้มากมายเลยนะคะ หลังจากที่น้องๆคนไทยไปติดตม.แล้วถูกส่งกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ มาดามจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าตาแดงๆนะคะ อันนี้ที่น้องๆหลายคนสงสัยมันคือตราอะไรคะ ทุกคนฟังนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะ เป็นตราประทับของประเทศไทยนะคะ เป็นตราประทับเกี่ยวข้องกับคนที่เดินทางเข้าออกที่ประเทศไทยนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าไอ้ตราประทับเนี่ยรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นของประเทศไทยนะคะ คุณดูนะคะ มุมขวาสุดแดงๆตรงนู้นนะคะ มันจะเขียนบอกว่า Immigration Thailand นะคะ หรือสุวรรณภูมิ Airport นะคะ อันนี้ก็คือว่าตม.ของประเทศไทยค่ะ จะบันทึกนะคะ ทุกคนที่เดินทางเข้าที่ประเทศไทย เขาจะสแตมป์ตาอีสีแดงให้นะคะว่าสมมตินะคะบุคคลคนนี้เดินทางเข้าไทยที่ 4 March 2021 นะคะ ก็วันที่ 4 มีนาคมปี 2021 ค่ะ ส่วนอีตาสีน้ำเงินข้างบนนะคะ มันเป็นการบันทึกนะคะว่าบุคคลคนนี้เดินทางออกนะคะ นอกที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 13 แจนปี 2018 นะคะ มันเป็นตาเข้าและตาออกของที่ประเทศไทย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะ รู้ได้ยังไงนะคะว่าเป็นตาออกของประเทศไทยดูข้างบนนะคะ มันเขียนว่า Bangkok Thailand นะคะ ดังนั้นอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับของประเทศเกาหลีนะคะ ดังนั้นตม.เกาหลีเห็นตาเนี้ยมันไม่ได้มีผลกับประเทศของเขาอะค่ะ แต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าหนูได้ตาแบบนี้แล้วหนูจะไปเกาหลีได้ไหมรู้ก่อนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกาหลีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปแล้วคุณติดตม.อยู่ที่เกาหลีแล้วเนี่ยเขาจะบันทึกเก็บประวัติของคุณน่ะที่ลายนิ้วมือนะคะ พอเขาเก็บบันทึกประวัติที่ลายนิ้วมือแล้ว ไม่ว่าคุณนะคะจะเปลี่ยนพาสปอร์ตเล่มอื่นๆ หรือ จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลใดๆก็ตาม เวลาที่คุณเดินทางไปที่เกาหลีปุ๊บ และแค่เอามือยื่นสแกนนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะประวัติเนี่ยมันโชว์ และส่วนใหญ่มันจะโชว์นะคะ เท่าที่มาดามรับเป็นงานที่ปรึกษาของน้องๆเนี่ย หลายคนที่ติดตม.ไปอีกก็จะติดตม.อีก หรือบุคคลที่เคยโอเวอร์วีซ่าหรือถูกจับกลับออกมานะคะ เขาเก็บข้อมูลทุกอย่างเนี่ยไว้ที่ลายนิ้วมือใช่ไหมพอคุณเดินทางเข้าไปใหม่ มันก็ถูกอีกแล้วค่ะว่าอ้าวคุณเคยมาเกาหลีนี่ คุณเคยว่าวีนะ คุณเคยถูกจับนะ คุณจึงต้องนะคะไปถูกซักประวัติที่ห้องออฟฟิศหรือติดห้องตม.นั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ถ้าถามว่า ติดแล้วเนี่ยมันจะสามารถเข้าเกาหลีได้ไหม มันก็มีคนที่ติดนะคะตอบคำถามได้ดีแล้วผ่านและแน่นอนนะคะ มันก็มีคนที่ติดตม.แล้วก็ถูกส่งกลับที่ไม่ผ่าน แต่ทุกคนรู้ไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะกี่สิบปีนะคะ ประวัติเขาเก็บที่ลายนิ้วมือประวัติของคนไทย หรือต่างชาติที่เดินทางเข้าเกาหลีมันจะไม่ลบนะคะ แต่ถ้ามีเหตุผลดีตอบคำถามได้ดีมีโอกาสผ่านเข้าไปได้ หรือ ในบางกรณีนะคะ มันมีคนที่โชคดีมากๆอ่ะแม้เคยถูกจับแล้วเขาลง KETA ผ่านนะคะ หรือรายงานตัว Over Visa เนี่ยลง KETA ผ่าน บินไปที่เกาหลี ตม.เกาหลีรู้ด้วยอ่ะคนเนี้ยเคยว่าวีรายงานตัวกลับนะแต่ดวงดีค่ะถามนิดหน่อยนะคะว่ามาทำอะไรรอบนี้บอกว่ามาเที่ยวแล้วอนุญาตให้ผ่านเข้าไปนะคะดังแม้กระทั่งคนถูกจับนะคะมันมีคนผ่านเข้าไปได้ด้วยนะดังนั้นถูกจับไม่ได้มีสามีนะสิ่งที่มาดามเล่าเนี่ยมีคนที่มาแชร์ตอนที่มาดามไลฟ์สดนะคะคือ ไม่มีสามีเลยถูกจับแต่มันหลายสิบปีมาแล้วเนาะอาจจะแบบ10 กว่าปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขานะคะตอบได้ดีแล้วก็อนุญาตให้เข้าไปเที่ยวเกาหลีได้นะคะดังนั้นมาดามจึงบอกว่าแม้ถูกจับนะคะแม้เคยว่าวีหรือเคยติดตม.ที่เกาหลีถ้าคุณจะไปอีกครั้งหนึ่งนะปัจจุบันนี้มันต้องลง KETA ให้ผ่านถ้าผ่านคุณลองบินเลยค่ะถ้าโชคดีมันจะผ่านได้แบบง่ายๆนะคะแต่ถ้าติดตม.และตอบได้ดีก็มีโอกาสผ่านและแน่นอนเช่นกันค่ะประวัติมันไม่ลบนะคะดังนั้นมันก็มีความเสี่ยงว่าติดตม.ถ้าตอบได้ไม่ดีมันก็จะถูกส่งกลับนะคะดังนั้นใครรับความเสี่ยงได้แบบไหนก็เอาตามที่เราโอเคเลยค่ะใครลงไม่เป็นอันนี้มาดามรับลง KETA นะคะใครสนใจจิ้มโปรไฟล์หรือช่อง description มาได้เลยนะคะ